โอเคก็สวัสดีนะครับทุกคนคลิปนี้ก็บอกเลยตรงๆนะว่าขายของนิดนึงนะครับก็เพราะว่าเป็นคอลเลกชันสุดท้ายแล้วนะจริงผมไม่เคยมาทำคลิปอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่า คอลเลกชันสุดท้ายก็คิดว่าอยากจะทิ้งทวนสักหน่อยนะครับ ถ้าพูดตรงๆเด็กๆพี่ๆน้องๆทุกคนอาจจะถามกันคอลเลกชันสุดท้ายคือหมายถึงไม่ทำแล้วเหรอครับพี่ ใช่ครับไม่คิดว่าจะไม่ทำแล้วนะครับสำหรับ สินค้าที่เป็นประเภท merchandise ของทางฝั่ง Hero Athletes นะครับก็เลยจะทิ้งทวนนะครับสาเหตุก็คือมี ธุระมีงานมีอย่างอื่นที่ทางผมเนี่ยต้องเข้าไปรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรก็เลยอาจจะไม่มีเวลามากที่จะมา ทำในส่วนของ โลจิสติก merchandise พวกนี้มากขึ้นแล้วนะครับก็ต้องแบ่งเวลามากพอสมควรนะครับไปให้ธุรกิจส่วนอื่นนะครับก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆจะทำคอลเลกชันนี้ให้สุดความสามารถเท่าที่จะทำได้ นะครับคอลเลกชันนี้ก็ ชัดเจนนะครับตัวนี้เลยนะครับที่ผมใส่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับมีเยอะเลยนะครับคอลเลกชันวันนี้ก็เดี๋ยวเอามาให้ดูนิดนึงนะครับก็เบื้องต้นนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับจะเป็น เสื้อ oversize นะจะเป็นผ้าพรีเมียม Uniqlo เลยนะครับคือเป็นผ้าแบบของ Uniqlo เลยผ้า Airism ของ Uniqlo นะครับซึ่งผมไปเอาผ้านี้มาหามาได้แล้วกันหามาได้แล้วก็เลย นำมาทำเป็นเสื้อนะครับ ซึ่ง ไม่ยับ ยืดหยุ่นสบายนะครับตัวนี้ก็ เป็นผ้าพรีเมียมมากๆนะก็มีลายข้างหน้าก็จะเป็น word font word นะครับ Hero Athletes นะครับตัวเล็กแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นลายรูปนี่นะ นี้นะครับ แล้วก็จะมีสองสีนะ มีสีดำเดี๋ยวสักครู่ มีสองสีมีสีดำมีขาวนะครับนี่ ให้ดูซองด้วยเลยนะซองก็ทำแพ็กเกจแบบพรีเมียมเลยนะครับ นี่ให้ดูแบบ รีวิวนะรีวิวนี่แกะซองเลยนะพร้อมแกะเลยนะครับ มาแล้ว นี่ นะนี่นะครับแล้วก็ด้านหลัง ฟึบ นี่เลยสวยมากนะครับสวยมาก สำคัญคือผ้าดีมากๆเป็นพรีเมียมจริงๆนะครับก็จะมี2ไซส์ด้วยนะครับไซส์ใหญ่ก็จะเป็นอกที่ประมาณ52นะครับ52 54จะใส่ได้นะครับก็เป็นผ้ายืดหยุ่นอยู่แล้วนะส่วนไซส์ M ไซส์เล็กลงมาเนี่ยก็จะเป็นอกที่ประมาณ46นะครับ44ถึง46นะก็จะเป็นไซส์เล็กลงมาผู้หญิงใส่ได้นะผู้หญิงใส่ได้แล้วก็ผู้ชายอาจจะที่ตัว ไม่ใหญ่มากนะครับไซส์ medium ลงมาหน่อย นะครับก็จะมี ลายต่อไป นะลายต่อไปอันนี้ก็ภูมิใจนำเสนออีกเหมือนกันนะนี่ผมชอบมาก จริงชอบกว่าตัวที่ใส่อยู่นะครับ เป็นความฝัน อันสูงสุดที่ได้ทำนะครับ ก็คือนี่เลยภาษาไทยนะครับ นะเราคนไทยนะครับ ภูมิใจในความเป็นไทย ก็เป็นนี้นะครับ word font เขียน Hero Athlete นะครับ อยู่ที่อกซ้ายผ้าเดียวกันนะ ขนาดเดียวกันเช่นกันนะครับ แล้วก็ด้านหลัง นี่เลยนะครับ นี่ สวยเช่นกัน มีสองสีเช่นกันนะครับ ให้ดู เดี๋ยวขอให้ดูทั้งสองสี นี่เลยนะครับ แกะกันรีวิวนี่ให้ดูถุงอีกทีหนึ่ง ถุงแบบพรีเมียมนิดนึงนะครับ ว้าว นี่มาแล้วนะ นี่นะครับ สวยมาก สวยมาก ฟอนต์ก็เหมือนแบบ เหมือนโปสเตอร์โรงหนังสมัยก่อนอะ <laughs> เป็นแบบภาษาไทยโปสเตอร์โรงหนังสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ อีกอันนะครับ จะเป็นคอลเลกชัน กางเกงนะ กางเกงจะเป็นนี่เลย นี่พรีเมียมผ้าเดียวกันนะครับ ผ้าเป็นพรีเมียม Uniqlo เหมือนกันนะครับ กางออกมานะครับ เป็น free size นะ อันนี้ free size นี่เลยนะครับ มีกระเป๋านะ มีกระเป๋า ยืดด้วย นี่ครับ ฟึบฟึบ สวยมากนะครับ ก็ แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็น เสื้อฮู้ดแขนกุดนะ ฮู้ดแขนกุด sleeveless hoodie นะครับ อันนี้จะมีไซส์นะ M L XL แล้วก็ XXL นะครับ นี่เป็นฮู้ดแขนกุด นะครับ ข้างหน้าก็เป็นฟอนต์ โลโก้ฟอนต์แบบมินิมอลนะครับ ข้างหลังก็มี hood แล้วก็ นี่เป็นฟอนต์อีกเช่นกันนะครับ ก็มี hood นี่ hood อยู่นี่ ก็จะมีกระเป๋าข้างหน้าด้วยนะครับ กระเป๋าข้างหน้านี้ล้วงใส่เข้าไปได้ นะ ใส่มือถือใส่ของอะไรได้นะ นี่ ครับ ก็จะเป็น กระบอก shaker นะ อันนี้จะเป็น stainless steel เลยนะ นี่นะ นี่ โฟกัส โฟกัส ฟืบ นี่เลยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นคอลเลกชันล่าสุด ไม่ใช่คอลเลกชันสุดท้าย <laughs> คอลเลกชันสุดท้ายที่จะทำมาแล้วนะครับ ทิ้งทวนนะครับ เพื่อนๆก็เราก็จะมีของ restock ที่ restock ก็จะมีเสื้อกล้ามเราก็จะมีจริงๆมีสีใหม่เสื้อกล้ามเราก็จะเป็น สีดำขาวนะครับดำโลโก้ขาวแล้วก็ เสื้อคลาสสิกนะเสื้อคลาสสิกโลโก้ฮีโร่ธรรมดา นะครับอันนี้ก็จริงผมอยากให้มันดูมินิมอลนิดนึงนะไม่ได้ทำแบบโหลายลกๆไม่ได้ทำลายเด็กๆทำลายแบบอาจจะดูผู้ใหญ่นิดนึงนะครับใส่ได้ทุกโอกาสจะเข้า gym จะไปเที่ยวเดินเที่ยวอะไรก็ใส่ได้หมดนะครับผ้าก็นิ่มๆเบาๆสบายแบบ Uniqlo นะครับก็จะเปิดขายวันที่15เดือน6นะปี2025นี้นะครับ ราคา แบบจับต้องง่ายเลยนะครับเสื้อตัวละ750นะครับ750ทุกคอลเลกชันนะครับทุกเสื้อ750หมดเลยนะครับทำมาให้ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสุดท้ายแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกันสำหรับคอลเลกชันสุดท้ายนะครับก็มีจำกัดแค่ ชิ้นละ100ตัวเท่านั้นนะครับ100ตัวก็ใครดีใครได้มากดกันนะครับวางจำหน่ายทางช่องทาง Shopee นะ Shopee เที่ยงคืนวันที่15เดือน6ก็ ปล่อยขายเลย นะครับก็ เจอกันนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนกันมา ตลอดนะครับผมก็จะ ทำให้เต็มที่นะครับส่วนคอนเทนต์ต่างๆยังทำอยู่นะครับยังทำอยู่เพียงแต่ว่า merchandise อาจจะไม่ได้ขายแล้วนะครับอย่างอื่นก็จะมี restock wrist wrap strap เต็มที่นะครับเพื่อนๆก็เจอกันครับขอบคุณมากครับ